เจอปัญหานี้กันบ้างไหมคะคุณผู้ชม อึ่งอ่างคางคกนะคะ มาอาศัยอยู่ในกระถางต้นไม้ทำยังไงดีคะ วันนี้มีวิธีหมดปัญหานะคะ โดยที่ไม่ต้องฆ่าจ้า เดินสิคะนั่นนะคะไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาคู Channel ค่ะ วันนี้นะคะ มีเทคนิคมีเคล็ดลับดีๆ มาแนะนำคุณผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะ คุณผู้ชมเคยเจอปัญหานี้ไหมคะในกระถางต้นไม้ของเรานะคะ มีอึ่งอ่าง มีคางคกนะคะ เข้ามาอาศัยในกระถางต้นไม้ของเราค่ะ คุณผู้ชม แล้วทำอย่างไรนะคะ ให้เขาออกไปค่ะ ด้วยวิธีง่ายๆนะคะ โดยที่เราไม่ทำร้ายชีวิตเขานะคะ วิธีไหนไปติดตามชมเลยค่ะในสวนแม่จิ๋มนะคะ หลังฝนตกค่ะคุณผู้ชมก็คือเมื่อคืนนะคะ ฝนตกนะคะ แล้วก็ตอนเช้าก็ไปโปรยนะคะ วันนี้อากาศก็เลยแบบอึมครึมอยู่เลยนะคะ ท่าทางช่วงบ่ายๆเย็นๆน่าจะมาอีกรอบหนึ่งนะคะ พายุเข้าค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านก็ดูแลตัวเองดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมากๆเลยนะคะ วันนี้แม่จิ๋มจะพาคุณผู้ชมนะ มาดูนะคะว่าตอนนี้ในต้นไม้ในกระถางต้นไม้ของเราเนี่ยมีอะไรนะคะ มีตัวอะไรอาศัยอยู่นะคะ มีคุณผู้ชมหลายท่านเข้ามาสอบถามแม่จิ๋มเยอะมาก แล้วยังไม่ได้ตอบนะคะ เพราะว่ายังค้นหาวิธีอยู่แล้วก็ตอนนี้เจอแล้วนะคะ นั่นก็คือคางคกนะคะ หรือไม่ก็อึ่งอ่างนะคะ ที่เขาชอบมาอาศัยอยู่ตามกระถางต้นไม้ของเรา คุณผู้ชมเดินสำรวจดูลองสังเกตดูนะ มันจะเหมือนกับมีรูคล้ายๆท่อ พี วี ซี หรืออะไรเนี่ยค่ะ เป็นรูอยู่นะคะ ลงไป แล้วถ้าเราสังเกตดูดีๆ เราไปขยับกระถางเนาะ มันจะกระเพื่อมอะเหมือนมีตัวอะไรอยู่ด้านในนั่นก็คือคางคกเขาไปจำศีลหรืออาศัยอยู่ด้านในนะคะ อึ่งอ่างอะไรพวกนี้ค่ะ เพราะว่าตามกระถางต้นไม้ของเราเขาจะมีความชื้นแล้วก็มีอาหารสมบูรณ์ค่ะ เข้าใจคำว่าอาหารสมบูรณ์ไหมคะ นั่นก็คือว่าบางทีมันมีหนอนแมลงต่างๆ ซึ่งเป็นแหล่งอาหารของคางคกนั่นเองนะคะ ของอึ่งอ่างนั่นเองนะคะ เขาก็เลยแบบว่าป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้แหละนะคะ เพื่อที่จะเอ่อมีอาหารกิน แล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งทำไมเขาชอบมาอยู่ตามกระถางต้นไม้ของเรานั่นคือว่าอยู่ใกล้แหล่งน้ำค่ะคุณผู้ชมมีความเย็นนั่นเองนะคะ บางทีเรามีสระน้ำอะไรเงี้ย บางทีกระถางต้นไม้ของเรามันมีน้ำขังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เลยชอบมาอาศัยนะคะ เป็นบ้านของเขาเลย เพราะฉะนั้นวิธีการ อันนี้มีไหมคะเนี่ย <laughs> เห็น อ๋อไม่มีนะคะ เพราะว่าแม่จิ๋มใช้สูตรนี้ประจำเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งให้คุณผู้ชมได้เลือกใช้นะ ว่าสามารถไล่พวกคางคกออกไปจากกระถางได้นะ ของแม่จิ๋มตอนนี้ไม่ค่อยมีละ ช่วงนั้นก็งงเหมือนกันว่า เอ๊ะทำไมกระถางฉันมันเป็นรูๆวะ <laughs> พอดูอ้าวมันมีคางคกจำศีลมาอาศัยอยู่ในกระถางของเรานั่นเองนะคะ วิธีไหนมาใช้สิ่งนี้เลยค่ะคุณผู้ชม แก้ปัญหาได้ดีทีเดียวละค่ะ เป็นอีกวิธีหนึ่งค่ะ
มาดูสิ่งที่ต้องเตรียมวันนี้ในการไล่คางคกอึ่งอ่างนะคะ ที่มาอาศัยอยู่ในกระถางต้นไม้ของเรามีอะไรบ้างนะคะคุณผู้ชม กาแฟค่ะใช้เป็น three in one ได้นะคะ หรือไม่ก็เป็นกากกาแฟแบบนี้ก็ได้นะคะนำไปตากแห้งก่อนนะ ไปขอตามร้านขายกาแฟนะคะเขา ไม่ใช้นะคะเขาทิ้งไปแหละนะคะ แต่บางร้านเขาก็เอานำไปตากแห้งแล้วก็มาอัดถุงขายนะถุงละสิบบาทนะแม่จิ๋มก็ไปซื้อมาตามร้านขายกาแฟเนี่ยค่ะ ก็ได้ลักษณะแบบนี้เนาะใช้ประโยชน์เยอะค่ะสำหรับต้นไม้นะ นอกจากว่าจะบำรุงต้นไม้ให้ต้นแข็งแรงนะคะ ดินดีแล้วยังสามารถขับไล่หนอนแมลงต่างๆ และหนึ่งในนั้นก็คือคางคกอึ่งอ่างนั่นเองค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าในกาแฟเขาจะมีคาเฟอีนนะคะ กลิ่นของคาเฟอีนนะคะ ก็จะทำให้คางคกแมลงต่างๆกระสับกระส่ายนะคะ แล้วเขาก็หนีไปเองโดยที่เราไม่ต้องไปฆ่าเขาอะ แล้วก็ทำบ่อยๆด้วยนะคะ ติดต่อกันสัก สี่ห้าครั้งหลายครั้งนะคะ แล้วเขาก็จะไม่มาอาศัยอยู่ในกระถางของเราแล้วค่ะ อ่าโอเค ทำยังไง ไปรับชมเลยนะคะ ก่อนอื่นก็ตัดเลยจ้า ที่บ้านคุณผู้ชมมีไหมคะ แต่ที่บ้านแม่จิ๋มหายไปหมดแล้วแหละ ไม่ค่อยมีแล้วนะคะ มาแล้วค่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะ <laughs> ไทเกอร์ มาทำคลิปก็ตามมาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้กันเลยค่ะว่าใช้ยังไงนะคะ มาดูกระถางนี้ค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวจะให้ดูรอยเดิมนะคะ พอดีกระถางนี้แม่จิ๋มกะว่าจะให้คุณผู้ชมดูแล้วเชียวนะคะ แต่พอดี ฝนตกลงมาติดต่อกันหลายวันนะคะ น้องเขาก็หายไปนะคะ แต่ยังยังพอเห็นอยู่เนี่ยค่ะ เป็นเป็นรูนะคะ เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเหมือนมันรอยบุ๋มยุบลงไปแบบนี้เหมือนมีท่อ พี วี ซี หรือว่าเป็นไม้ค่ะ จิ้มลงไปเป็นรูๆนะคะ ตอนแรกก็ไม่ได้สังเกตอะไรนะคะ ก็เลยว่าจะเก็บไว้ให้คุณผู้ชมดูสักนิดนึงนะคะ คือคือกระถางนี้จะไม่ค่อยได้ใช้ป้องกันกำจัดแมลงเท่าไหร่ เพราะว่าเป็นพวงคามค่ะ เขาก็ไม่ค่อยมีโรคแมลงรบกวนอยู่แล้วนะคะ แต่มันก็จะมีอันนี้แหละค่ะ <laughs> คางคกนะคะ มาอาศัยอยู่ ถ้าเป็นหลุม ถ้าเป็นหลุมนะคะ คุณผู้ชม อันดับแรกเลยเราต้องทำลายบ้านเขาก่อน ก็คือการถมดินค่ะ เรานำดินนะคะไปถมเลย บางทีมันก็จะยุบนะคะ เพราะว่าเขาจะขุดเป็นโพรงอะนะคะ เราต้องหาดินนะคะ มากลบหลุม มากลบบ้านเขานั่นแหละนะคะ ให้แน่น พอกลบเสร็จปุ๊บนะคะ คุณผู้ชมก็โรยด้วยกาแฟเลยนะคะ ถ้าทีอินวันก็โรยเลยค่ะนี่ กลิ่นคาเฟอีนต่างๆนะคะ กลิ่นกาแฟนั่นแหละมันแรงมากนะคะ ขับไล่หนอนแมลงได้อยู่แล้ว โรยเลย โดยที่ไม่ต้องรดน้ำนะจ๊ะ มาแล้วนะคะ แมวเหมียว ไลออน ดูเขาจะดมกลิ่นกาแฟเห็นไหมคะคุณผู้ชมเขาถอยเลยค่ะนี่คือกากกาแฟนะคะ แมวยังกลัวเลยค่ะ คุณผู้ชมนี่ก็เป็นอีกเทคนิคนึงแล้วก็วิธีนึงนะคะ ที่ไล่น้องแมวไม่ให้ขึ้นกระถางเนาะแต่ก็ยากนิดนึงค่ะ <laughs> ดมบ่อยๆดมค่ะกลิ่นแรงแล้วเธอก็ไปแล้วค่ะ <laughs> ตามกระถางบอนสีนะคะแม่จิ๋มก็จะทำให้คุณผู้ชมดูหน่อยเนาะขับไล่พวกแมลงต่างๆ ใช้พวกขี้เถ้า ปูนขาวนะคะ มันก็เลยไม่มีค่ะ ก็เลยไม่มีคางคกนะคะ มาขึ้นตามกระถางของแม่จิ๋ม อ่ะถ้าเรานี่ตักมาเลยนะคะ แล้วก็โรยเลยค่ะ เป็นปุ๋ยให้เราอีกต่างหากนะคะเร่งสีสันให้กับบอนสีเราสวยด้วยนะเนี่ย คุณผู้ชมก็โรยไปเลยหนึ่งถึงสองช้อนนะคะ รอบๆ ที่สำคัญนะคะ ถ้าเห็นเป็นโพรงเป็นรูนะคะ คุณผู้ชมต้องกลบดินให้แน่นก่อนนะ เหมือนแบบเราไปบุกรุกบ้านเขาอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็โรยด้วยนี่แหละผงกาแฟนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ทรี อิน วัน หรือว่าเป็นผงกาแฟดำหรือกากกาแฟนะคะ ได้หมดเลยค่ะคุณผู้ชมที่สำคัญอย่าลืมนะคะทำติดต่อกันหลายๆ ครั้งนะคะ แล้วเขาก็จะไม่มารบกวนกระถางต้นไม้เราแล้ว นี่ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ โดยที่เราไล่เขาไปโดยที่ไม่ทำร้ายกันจนถึงชีวิตนะคะ ถ้าเราเจอคางคกนะคะ อึ่งอ่างอาศัยอยู่ตามกระถางต้นไม้ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะคะ นี่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้คุณผู้ชมได้เลือกใช้ค่ะ อึ่งอ่างคางคกนะคะ ต่อไปนะคะ ไม่มาอาศัยอยู่ในกระถางต้นไม้ของเราแน่นอนนะคะ คุณผู้ชมขยันทำนิดนึงนะคะ ถ้าทำครั้งเดียวเขาอาจจะมาอีกนะคะ เพราะฉะนั้นควรที่จะทำหลายๆครั้งติดต่อกันค่ะ อึ่งอ่างคางคกก็จะหายไปจากกระถางต้นไม้ของเราค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่รับชม พบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ